อยู่ใกล้แค่นี้ สิไปเที่ยวมื้อใดก็ได้ นี่คือความคิดของผม แต่บ่เคยได้ไปสักทีครับ วันนี้ผมก็เลยตั้งใจพาลูกพาหลานไปเที่ยวครับ ช่วงนี้ฝนมันตกบ่ค่อยได้กรีดยาง ประจวบกับช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวครับ จุดที่เรามาเที่ยวมื้อนี้คือน้ำตกกินรีหินโลมา ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา ฝั่งทางบึงโขงหลงครับ ส่วนน้ำตกก็จะห่างจากหม่องจอดรถประมาณ 400 เมตรครับ ก็จะเดินมาถึงน้ำตกกินรี น้ำบ่แรงนะครับ เด็กน้อยสามารถเล่นได้ น้ำใสเย็นสำบาย ธรรมชาติยังสวยงามอยู่นะครับ ถ้ามีโอกาสต้องมาสัมผัสสักครั้งครับ เดินทางขึ้นไปอีกประมาณ 400 เมตร ก็จะถึงจุดที่เราตั้งใจจะมาแล้วครับ คือหินโลมา ถ้าไผมึงมาฮอดจุดนี้แล้ว ผมขอฝากข้อคิดไว้อย่างครับ บ่ไปบ่ฮู้ บ่ดูบ่เห็น อยากฮู้ให้นอนเว็น อยากเห็นให้ไปเที่ยวครับ จั่งใดก็ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับ กดติดตามให้ผมแหน่ ไว้พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ